เอาไว้หมด
มาพี่น้องมาดูกัน
อย่างน้าเนี่ยจะไปขอให้แกไม่ให้ไปทีนี้ตั้งแต่จะไม่อยู่หน้าบ้าน
ว่าแม่ทำอะไรกินกันนะวันนี้พาแม่มาหาน้องสาวเขาคิดถึง มาดู
มันมาทำเราก็ไม่อยู่บ้านแล้ว
ว่าน้าทำอะไรให้กิน
ช่วยเราคุย ช่วยเราคุยอยู่
ปลาทอดค่ะ
น้าไม่คนก็เลยเฮ้ยให้มันทำไปให้นะ
น้าบอกปลาร้าทอดค่ะ ดูปลาร้าทอดพี่น้อง
มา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 
เฮ้ยน้ำใจ เดี๋ยวเธอ
ทำไมมันต้นใหญ่แท้ละปลาร้าทอดอ่ะ
น้ำใจเรา
ดูหุ่น
ให้
คนกินปลาร้าพี่น้อง
เรา เมื่อวาน
ขนาดกินปลาร้ายังหุ่นอย่างนี้เลยอ่ะ
เรียกว่าไอ้คนเกิดไอ้โน่น
เพราะกินอย่างนี้ถึงได้หุ่นอย่างนี้
เขาท่องเรือที่คนเจ้าของบ้านอยู่ร้องเรียนไป
กินผักเนี่ยกินปลาร้าเนี่ย
ดูแม่หั่น
กาแฟเรื่องน้ำมันลงมันให้
เครื่องในพี่น้อง
น้ำใจคนนี้ดี
เครื่องในหมู
เราก็ได้เกรดให้ใหม่เพิ่มเกรดให้ใหม่อะไรไป
ดูทอดปลาร้า
ส่งกาแฟมาเลี้ยง น้ำใจ
เขาขายเป็นถุงเลยนะพึ่ง
อืม
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
อร่อยมันของโคราชอ่ะ
ถุงเท่าไหร่
เป็นที่อะไรกันไปหรอก
50 บาท
ถุง50 บาท
อืมอร่อย
อ๋อ มันไม่เค็มมากเหรอ
ไม่เค็ม
เหรอ
ของโคราช
จะยำเหรอ
ทอดปลาร้า
อ๋อ ทอดปลาร้า มาพี่น้องกินข้าวด้วยกัน
อร่อยวะ
นะขนาดแม่กินข้าวมาจากบ้านแล้วนะเนี่ย ดูคนหุ่นคนกินปลาร้าทอด
ไม่อยู่
กินไม่คุยเลยอ่ะคุณนายพึงอ่ะ
แม่ไปส่งให้พ่อมันจะเช้า
ดูกับข้าวใกล้ๆพี่น้อง หลายอย่าง วันนี้วันรวมญาติ
ปลาร้าทอด
ยายบอกปลาร้าทอด
ของโปรดเลย
แพนดูน้องเลยนะยุงกัดขาน้อง
กินอย่างนี้แกกินได้เยอะ
ไอ้หอมอ่ะ
คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่บ๊ายบาย